โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็กลับมากับการรีวิว ตุ๊กตาอีกแล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ย วันนี้เราแบบมารีวิวสาวจาก Barbie งาน DVD นั่นเอง สาวคนนี้เนี่ยจะมาจากภาค fairytopia mermaidia นั่นเอง ซึ่งนางมีชื่อเมอริซ่านะ แต่นางอาจจะไม่ได้ออกมาในเรื่องหรอก คือนางเป็นแบบเหมือนออกมาในรุ่นนี้เฉยๆ ในคอลเลกชันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะ ก็จะมีเป็นโนริ แล้วก็เมอริซ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นผมสีชมพู ถ้าจะไม่ผิดน่าจะชื่อเชลล่ามั้ง ก็วันนี้เรามีเมอริซ่ามารีวิวให้ดูก่อนเนาะ ซึ่งนางเนี่ยก็จะเป็นสาวที่แบบเป็นเงือกที่มีผมสีม่วงอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะใกล้ๆ เราให้ดูจากส่วนของหน้าก่อนละกัน ซึ่ง ในตาของเขาเนี่ยจะเป็นสีฟ้าเนาะ เป็นสีฟ้าเข้มอย่างนี้เลย แล้วตรงนี้ของเขาเนี่ยก็จะมีความแบบ paint เป็นแบบจุดๆมา แล้วจะเป็น glitter สีม่วงเนี่ยคือสวยมาก แล้ว makeup ที่ตาของเขาเนี่ยจะเป็นโทนม่วงนะ แล้วก็จะมี glitter แบบ glitter แน่นมาก คือแบบ คือสวยจริงๆ ส่วนปากเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูแบบ เข้มๆเลย ออกม่วงนิดนึง คือสวยสุดอะไรสุด ในส่วนของผมเขาเนี่ย เขาจะมีสองสีตรงด้านหน้านี้จะเป็นสีม่วงที่ค่อนข้างอ่อน ส่วนผมตรงด้านหลังเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วงเฉดนี้เลย แล้วเขาก็จะมีปล่อยหวานออกมาตรงนี้ด้วย แต่เรายังไม่ได้เซตดีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวค่อยไปเซต ในส่วนของ detail ไอตัวเสื้อผ้าเขาเนี่ย ก็ เกาะอกของเขาจะเป็น paint ติดกับตัวนะ แต่ glitter คือแน่นมากรายละเอียดดีสุดสมัยก่อน อุ๊ย ลืมให้ดูว่าสร้อยเขานี่ก็จะเป็นสร้อยแบบติดมากับตัวเหมือนกันนะ จะเป็นไข่มุกสีชมพู แล้วก็ตรงเกาะอกเขาเนี่ยจะมีตรงนี้จะเป็นในส่วนของ มีเพชรที่เป็นสีม่วง แล้วก็จะเป็นสีม่วงนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นมีความเหมือนเป็นแบบผ้าแบบ แต่มันเป็น paint มานะ แต่ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น detail คล้ายๆผ้าแบบบางๆมั้ง จะเป็นสีม่วงเฉดที่อ่อนลงมานะ แต่ว่าตามเสื้อเขาเนี่ยคือ glitter คือแบบ แววสุดเลยนะ แล้วเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยโชคดีมาก คือปกติรุ่นนี้เนี่ย มือสองอ่ะเขาจะไม่ค่อยมีกระโปรงมาหรอก แต่ตัวนี้ก็โชคดีมากเราได้มาแบบมีกระโปรง ซึ่งกระโปรงตรงรุ่นเลย กระโปรงเนี่ยจะเป็นสีแบบ ชมพูชมพูม่วงๆอ่ะ ประมาณเนี้ย จะสีบานเย็นมั้ง อาจจะไม่ใช่ ไม่รู้ว่าเรียกสีอะไร เรียกไม่ถูกเหมือนกัน วันนี้อาจจะพูดจางงๆนิดนึง กระโปรงเขาเนี่ยจะเป็น นี่จะมีชั้นแรกเป็นอย่างนี้ แล้วตรงนี้จะเป็นชั้นที่สอง แล้วจะเป็นภาพ ผ้าชีฟองอะแล้วก็กระโปรงคือจะเป็น glitter อย่างนี้เลย คือตัวนี้คือ glitter แบบแทบทั้งตัวจริงๆ และในส่วนของหาง หางเขาเนี่ยจะเป็นหางสีม่วงนะ สีม่วงอ่อนแบบนี้ จะมีแบบสีอ่อนสีเข้มแบบ ไล่ๆกันไปอย่างนี้นะ และในส่วนของลายหางเขาเนี่ย ตรงนี้จะเป็น feel คล้ายๆเปลือกหอยนะ เปลือกหอยสีม่วงเข้มๆเลย แล้วก็มี glitter แล้วก็จะเป็นลวดลายแบบนี้ แล้วพอมาตรงหางเขาตรงนี้ก็จะเป็นไข่มุกสีชมพูแบบนี้นะ ที่พันอยู่ตรงปลายหางอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นหางด้านหลังก็มีความคล้ายกันเลย แต่ detail ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ซึ่งแล้วต่อมาก็จะเป็นในส่วนของครีบเขา ครีบเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีความโค้งออกมาด้านข้างอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยนะ แล้วก็จะเป็น detail ของเปลือกหอยตรงนี้ กับไข่มุกสีชมพูตรงนี้นะ ส่วนด้านหลังครีบก็เหมือนกันเลย แต่แค่ไม่มีเขาไม่ได้ paint สีมาเนาะ แต่หางตรงหางเขาเนี่ยจะมีแบบ จะค่อนข้างระยิบระยับเนาะ จะค่อนข้างมี glitter เลยทีเดียว ซึ่ง เขาก็ detail ของนางเนี้ยจะไม่ได้มีอะไรมาก แต่เขาจะมีลูกเล่นตรงที่ผมของเขาจะสามารถเปลี่ยนสีได้เมื่อ โดนความเย็นหรืออยู่ในอุณหภูมิที่มันเย็นเนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้ กับตรงนี้ที่จะมีลายแบบเป็น tattoo ขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็จะมีตรงแขนด้วย แต่ว่า คือตัวนี้มันออกมาค่อนข้างนานแล้ว มันออกมาตั้งแต่ปี 2006 เนาะ ก็นานแล้ว คือ ไอ้พวกรอย paint ที่เป็นแบบ tattoo ตามตัวตามแขนเนี่ย สีมันจะหายไปบ้างแล้ว ซึ่งแต่มันก็ยังพอจะมีสีอยู่ถ้าโดนความเย็นนะ แต่ตรงแขนเนี่ยจะไม่เหลือแล้ว ซึ่งมันเป็นปกติของรุ่นนี้ที่ส่วนใหญ่อะ มันจะ หลายๆตัวมันจะหายไปเหมือนกันนะ คือถ้าตัวไหนที่อีรอย tattoo ยังอยู่อะคือโคตรโชคดีเลย ถ้ามันยังเปลี่ยนสีได้อยู่คือโคตรโชคดีอะแต่ตัวนี้คือแบบไม่ได้แล้ว จะเปลี่ยนได้แค่ตรงนี้กับตรงหน้าอก แต่มันก็จะไม่ได้ ชัดมาก ไม่ได้เข้มมากเท่าไหร่ กับผมของเขาไอ้ตรงสองช่อที่เป็นสีอ่อนด้านหน้ามันก็จะเปลี่ยนสีได้ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะ เปิดแอร์สักครู่ให้ มันเปลี่ยนสีเนาะ
Coming this spring, Barbie Fairytopia presents
Mermaidia,
a brand new movie adventure.
Color change, mermaids in the sea, where magic brings changes of color as the adventure begins. Making a splash in Mermaidia. Hair changes colorfully. Colors show up beautifully, changing so magically, making a Splash in mermaidia.
New Barbie Mermaidia color change dolls, each sold separately. Color changes with icy and warm water.
โอเคเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องก็ได้เปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นี้ ห้องเราเพิ่งจะเปิดแอร์ มันก็เลยแบบความเย็นมันก็เลยยังไม่กระจายทั่วห้อง แต่ตอนนี้ก็คือเย็นจัดๆละ คือถึงขั้นหนาวเลยทีเดียว ก็นี่ผมน้องเปลี่ยนสีแล้วก็จะเป็นสีม่วงที่มันเข้มขึ้นแล้วคือแบบ คือสวยมากสีเนี้ย อุ๊ยลืมให้ดูว่าผมน้องเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นเส้นวิงวิงแบบนี้ด้วยนะ แล้วผมน้องเขาเปลี่ยนสีแล้วคือสีแบบสวยมากเลยนะ เป็นสีม่วงที่เข้มขึ้น เนี่ยมันดูแบบ คือดูสวยอะแล้วก็ ในส่วนของตรงลายแทททูเนี่ยอ่ะมันก็ยังสีค่อนข้างเข้มอยู่เนาะ แต่คือมันจะไม่ได้เห็นแบบชัด บางจุดมันจะค่อนข้างที่จะเลือนหายไปแล้วว่านี่ไง จริงๆมันน่าจะต้องแบบอลังการกว่านี้นิดนึง แต่แบบมันด้วยความตามกาลเวลาเนาะ แล้วมันก็เลือนไปเนี่ยเห็นปะ ตรงแขนก็ยังพอมีจุดๆให้เราเห็นบ้างนิดหน่อยอย่างนี้นะ แต่ข้างนี้คือไม่มีเลย คือแบบแอบเสียดายมากกับความที่ กลไกเปลี่ยนสีตามตัว นานไปมันจะเล่นไม่ได้ แต่กับผมเนี่ย คือเล่นได้แบบนานมากอะแต่ตามตัวคือแบบหายไปเลยอะก็ยังดีที่ยังพอหลงเหลืออยู่บ้างนิดหน่อย แต่ก็เข้าใจแหละของมันรุ่นค่อนข้างนานแล้วเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวกับน้องเมอริซ่าจาก Fairytopia ไปแล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวในคอลเลกชันนี้เนี่ย ในอนาคตเราอาจจะตามหามาให้ครบทั้ง 3 ตัวเนาะ แล้วเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึง โอเค ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ ส่วนคลิปหน้าจะมารีวิวเป็นตัวอะไรก็คอยติดตามไปด้วยนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย